ว่ากันด้วยเรื่องของ manifesting นะคะ อย่างที่บอกว่าหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะนึกถึงชื่อ Dr.โจ ดิสเพนซ่า นะคะ ซึ่งขวัญเนี่ยมีการอ้างอิงไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าชื่อของ Dr.โจเนี่ยหลายๆคนน่าจะเริ่มรู้จักกันบ้างแล้วนะคะ วันนี้ขอมาอธิบายขยายความให้ทุกคนเข้าใจเพิ่มอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของ Dr.โจที่ที่ขวัญคิดว่ามันดูมีความ Amazing มากๆเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อเกือบๆสี่สิบปีที่แล้วนะคะ Dr.โจเนี่ยเขามีการได้ร่วมแข่งขันแข่งไตรกีฬานะคะ ที่อเมริกาละกันเนอะ แล้วทีเนี้ยมันมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ได้มีการชนกันนะคะ ระหว่างรถยนต์และรถจักรยานนะคะ แน่นอนค่ะ Dr.โจเนี่ยนะคะ ก็เกิด โอ้โห หนักหน่วงมากเลยนะ กระดงกระดูกแตกหัก กระดูกหักหกท่อนสันหลัง ก็คือพีนาศมากเหมือนกันนะคะ ก็เกือบตุยอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะคะ ซึ่งศัลยแพทย์ทางด้านกระดูกเนี่ย เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนว่า คุณจะต้องผ่าตัด คุณจะต้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วคือร่างกายมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเนอะ พอเขาคิดแบบนั้นนะ เขาคิดได้แบบนั้น เขารู้เลยว่าเนี่ย ถ้าผ่าตัดออกมา มันต้องไม่โอเคแบบเนี้ย เฮ้ย เขาไม่โอเคอะ เขารู้สึกว่าสุดท้ายอะ จิตเราอะ มันเป็น มันสามารถ เปลี่ยน ไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนโลกภายในของตัวเราเอง เปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเราเองได้ คือจิตดลบันดาลให้เป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องการได้ เขาก็เลยปฏิเสธ การรักษาไม่ผ่าตัด คุณหมอบอกแล้วนะว่าถ้าไม่ผ่าตัดคุณจะต้องเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต แต่ Dr.โจบอกว่าไม่จ้ะ ฉันจะรักษาด้วยตัวเอง สุดท้ายกลับมาที่บ้านค่ะ อ่ะ แน่นอนก็มานั่งมาฝึก อยู่กับปัจจุบันขณะฝึกจิตฝึกอะไรต่างๆ คือมโนภาพอะเนาะว่าเขาอะหายดีแล้ว มโนภาพว่าโอเคฉันแบบว่าหายดีไปเดินบนชายหาด ฉันกำลังซ้อมเดินกายภาพต่างๆ แต่ทุกคนรู้มาว่า หก สัปดาห์ระหว่างนั้นน่ะ โอ้โห มันตีกันมากระหว่าง Angel กับ Devil อี Devil ก็จะบอกว่าเนี่ย ไม่หายหรอก เป็นอัมพาตแน่ๆ ก็คือพิการแน่ๆตลอดชีวิต แต่อี Angel บอกเฮ้ยฉันหายฉันทำได้ ฉันจะต้องหาย ฉันจะเดินได้ ฉันจะเออทำดูดีเลยอะไรอย่างเงี้ยหายทุกอย่างสุดท้ายค่ะ โชคดีที่ Angel เขาชนะนะคะ แน่นอนว่าสุดท้าย Dr.โจหายเป็นปกติทุกคน สามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของตัวเอง เพราะว่าพลังงานในตัวเราอะเขาจะใช้หลักในเรื่องของฟิสิกส์ควอนตัม ใช้หลักของแบบประสาทวิทยาใช้แบบหลายๆหลักมากๆนะคะ ในการที่ มานั่ง manifest แบบนี้นะคะ ในเรื่องของจิตของเรามันมีการดึงดูดพลังงานทุกคนอะมีพลังงานในตัวเองนะคะ เขาจะมีกระบวนการแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนิดนึงนะคะ แต่ทีเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ดอกเตอร์โจคนเดียวที่เห็นผลลัพธ์ไง มันมีอีกคนอื่นๆมากมายเลยที่เห็นผลลัพธ์ อย่างคนนี้ขวัญก็ชอบมากๆ เขาชื่อแอนนา เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากเธอ คือเขามีครอบครัวชีวิตที่ดี เรียกได้ว่ามีเงินเลยทีเดียวแหละนะคะ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆวันดีคืนดีสามีค่ะกระโดดตึกลงมาตุย อ้าว แล้วยังไงอ่ะ ทำให้สุดท้ายค่ะ เขาช็อก เขาแพนิค เขาแบบทำให้ทุกอย่างอ่ะ พินาศหมดเลย การงงการงานชีวิตครอบครัว สุขภาพร่างกาย คือแทบจะเป็นอัมพาตนอนติดเตียง แล้วก็แบบเป็นโรคมะเร็ง คือ อื้อหือ ถาโถมมากๆอ่ะ วันดีคืนดีเขาไปเจอนะคะ ดอกเตอร์โจนะ แบบว่าเหมือนแบบเป็นคลาส เป็นคอร์ส เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ ไปศึกษาข้อมูล แล้วเขาก็ฝึกทำ นะคะ สมาธิต่างๆตาม ดอกเตอร์โจตามหลักของเขาอะนะ สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ ทุกคนเชื่อไหมหาย หายเป็นปกติ แล้วทุกอย่างกลับคืนมาหมดนะคะ สามีไม่กลับนะ แต่หมายถึงว่าเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องสุขภาพร่างกาย คือเป็นคนที่แข็งแรงทุกอย่างก็คือหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากตอนที่เขาแบบว่าพังมากๆ แล้วก็มีอีกหลายๆคน กระทั่งแบบคนตาบอด หายตาบอด คนที่ ชีวิตพังมากๆ พลิกฟื้นดีขึ้นจากการที่ manifestation จากการที่มานั่งแบบว่า คิดมโน แต่ว่าเขาก็จะมีหลักการอะนะ มันไม่ใช่ว่านั่งฝันเพ้อไปเรื่อยๆ แล้วแบบสุดท้ายมันจะดีขึ้น มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่ามันจะมีหลักการต่างๆนะ เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าใน อี พี ถัดๆไปก็แล้วกัน แต่แค่จะมาเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายอะค่ะ จิตของเรามันสำคัญที่สุดเลยอะ มันตรงจริงๆในเรื่องของจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คนป่วยแทบตายนะ แต่ว่าถ้าเขามีจิตใจที่แบบ แน่วแน่ว่าฉันหายแน่ๆ ฉันจะไฟท์อะ สุดท้ายมันก็จะหายเว้ย แต่ถ้าหากว่าเราอะไม่ได้ป่วยมากหรอก แต่จิตเรามันไปแล้วว่าเฟลแล้ว โอ้โห ฉันเป็นอันนี้ฉันต้องตายแน่ๆ ฉันเป็นอันนี้หนึ่ง ฉันต้องสอง สาม สี่ ฉันต้องเป็นอันนี้ ฉันต้องตุยแน่ๆ สุดท้ายตุยจริงไง เพราะว่า เพราะว่าจิตเรามันไปดึงดูด เราคิดแบบไหนมันก็จะเป็นอย่างนั้น มนุษย์อะค่ะ เป็นได้ดั่งใจคิด คุณจะคิดเอาสิว่าคุณจะเป็นในทางที่ดี หรือว่าจะเป็นทางที่แย่ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นทางที่แย่ ใช่ค่ะ มันก็จะตอบโจทย์ตรงนั้น ฉะนั้นนะคะ เราค่อยๆฝึก มันมีวิธีการละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกในวิธีการต่อๆไปละกัน หรือว่าถ้าใครนะคะ ที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วแบบ เฮ้ย ฉันมีวิธีการประมาณนี้ โดยอาจารย์ท่านนี้ โดยด็อกเตอร์ท่านนั้น ลองมาเมาท์มอยแชร์เล่าสู่กันฟังนะ ขวัญจะได้เออตามไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บ้างนะคะ เพราะว่าขวัญเองอะ ณ ตอนเนี้ยก็ชื่นชอบ ยิ่งเข้ามาดูข้อมูลมันก็ยิ่งถลำลึกมันก็ยิ่งชอบมันก็ยิ่งอยากศึกษาไปเรื่อยๆอะค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนฟังนะคะว่าจริงๆสุดท้ายแล้วอะ มนุษย์เราเป็นได้ดังใจคิดไม่ว่าศาสตร์ไหนๆมันดีหมดแหละเนอะแต่ว่าอยู่ที่ว่าอันไหนที่มันถูกจริตและตรงจิตกับเราก็แล้วกันนะคะก็เรียกได้ว่ามาพัฒนาตัวเองกันไปวันละนิดวันละนิดนะคะเพราะว่า ตัวเราเองนะคะเป็นของขวัญของชีวิตของเราเองนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ